นี้คือข่าวหลุดมาในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือเมื่อวานนี้เนาะนะครับ ถ้าเขาเปิดทำการก็คือ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยเราก็ยังมีลุ้นอีก ห้า วันว่าเขาจะประชุมกันว่าเขาจะประกาศวันไหนนะยังไม่ได้ประกาศนะ แค่ประชุมหาวันที่จะประกาศ <laughs> แค่ประชุมกันว่า เอ้ย เราตกลงว่าเราจะประกาศผลวันไหนดี เราจะตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะอนุมัติผลนะครับ แล้วก็จะประกาศผลกันวันไหนดีนะครับ ก็ยังมีลุ้นนะว่าภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ น่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไปอีกแหละ ก็คือสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เนี่ย เราก็มาลุ้นกันว่าเขามีการประชุมในเรื่องนี้ไหม ถ้ามีการประชุมเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะมีการประกาศผลนะครับ ตรงนี้ก็มาแจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับในเรื่องนี้นะ ผมก็ได้ลงไปในชุมชนของผมแหละสมาชิกก็เห็นแล้วแหละว่ามีการอัปเดตมาเมื่อวานนะ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้า นาทีนะครับ ว่าจะมีการประชุมเร็วๆนี้นะ แต่ยังไม่ได้